ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ ตามต่อนะคะหวยฮานอยนะคะ โอ้ยเบิ้ลมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่เราให้เบิ้ลที่สี่สี่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ หลุดไปนะคะ มาเบิ้ลอะไรนะ มาหกหกและก็เก้าเก้านะคะ ก็ต้อง ตามต่อนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเนาะ มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ อยากให้พิจารณาวิเคราะห์ดูดีๆนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่เน้นให้ตัวเลขน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มาดูเป็นแนวทางเนาะ วันนี้ก็ลงสูตรให้ดูด้วยนะคะเผื่อ ลงสูตรเป็นตารางให้ด้วยนะคะ เผื่อบางท่านคือ อาจจะอยากจับตัวเลขเองนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะแต่ว่าแอดพยายามเจาะเน้นให้นะคะคือตัวเลขที่ชนกัน ความน่าจะเป็นจะเยอะกว่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่ะ พิจารณาหนึ่งสามเจ็ด พิเศษหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเลขเบิ้ลมานะคะแอดให้เบิ้ลสี่สี่นะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลุดไปเนาะป้าด ไม่เคยเลย นะคะปกติเจ็ดหกหกหนึ่งสอง วี พี หนึ่งเจ็ดห้าสองแปดนะคะน่าเสียดายมากนะคะท่านผู้ชม อ่ะวันนี้ลงหลักให้ดู เลยนะคะเผื่อใคร ดูสูตรนะคะแล้วก็ เผื่อบางท่านนะคะจับเน้นเองนะคะ อาจจะ ยังไงอะ ดวงเนาะขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะท่านผู้ชมขาบางท่านน่ะอาจจะมาเห็นในสูตรแล้วก็คือแบบว่าเออ ชอบอาจจะไม่ชอบตัวที่แอดจับแบบนี้นะคะแต่ดูเลขสูตรคือเห็นแล้วเผื่อแบบว่าเออเจาะเข้าเองแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมอ่ะ เฉพาะกิจนะคะที่มานะคะก็จะมีห้าเก้าสองนะคะ ห้า เก้า สองนะคะ สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์นะคะเฉพาะกิจ พิเศษ เจ็ดศูนย์แปด ห้าแปดหก อ่ะปกติ แปดเจ็ด เจ็ด หก ห้า ห้า สองแปดหก ศูนย์หกสี่ อ่ะมาดูกัน นะคะ เฉพาะกิจ พิเศษ อ่ะสังเกตว่าแปดหกชนเยอะมากนะคะ แปดหกนะคะ อ่ะ หลักหกมาเยอะมากนะคะ วันนี้แอดให้หก และแปดนะคะเผื่อรูดวิ่งนะคะ แปดหก แปดเจ็ดอ่ะระวังแปดห้าด้วย หกห้า หกแปด อ่ะ ตามคนชอบเนาะ อ่าท่านผู้ชมค่ะชอบชุดไหนก็ลอง จับดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ บุญดวงวาสนานะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางเนาะ อ่ะ เลขมาเบิ้ลจริงๆนะคะทีแรกว่าจะให้รูดเบิ้ลอยู่นะคะท่านผู้ชมโอ้น่าเสียดายนะคะ เบิ้ลมาเยอะมากนะคะมาหกหกเก้าเก้านะคะ อ่ะ ฮานอยนะคะย้ำตัวเลขนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเฉพาะกิจนะคะชุดที่มาห้าเก้าสองสามเจ็ดศูนย์นะคะพิเศษเจ็ดศูนย์แปดห้าแปดหกนะคะ ปกติแปดเจ็ดเจ็ดหกห้าห้านะคะ อ่า วี ไอ พี สองแปดหกเห็นไหมแปดหกมาอีกแล้วนะคะ ศูนย์หกสี่นะคะ อ่ะ ใครทุนน้อยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ อ่ะ อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ฮานอยเนาะ